ขณะที่เราใช้งานอยู่เกิดเครื่องเผลอสะบัดหลุดมือแบบนี้เครื่องก็จะหยุดทันที ถือว่าเป็นระบบ safety ที่ดีมากเลยนะครับ และจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของทริมเมอร์ตัวนี้ คือจะมีระบบชดเชยรอบที่ตกในขณะที่เครื่องรับโหลดหนักๆก็ยังสามารถทำงานได้อย่าง smooth ต่อเนื่อง เดี๋ยวไปดูรีวิวการใช้งานแบบเต็มๆกันเลยนะครับ ซื้อเครื่องมือไร้สาย สิบแปด โวลต์ของ BOSCH เครื่องเปล่าตอนนี้ถือว่าคุ้มมากเลยนะครับ ตอนนี้ทาง BOSCH เขามีโปรโมชั่น เมื่อซื้อเครื่องมือไร้สายของ BOSCH สิบแปด โวลต์เครื่องเปล่า สามารถรับสิทธิพิเศษในการเลือกซื้อชุด starter kit นะครับชุดนี้จะเป็นที่ชาร์จแบตขนาด สิบแปด โวลต์ สี่ แอมป์พร้อมกับแบตเตอรี่ สิบแปด โวลต์ สาม แอมป์ฮาวนะครับ ชุดนี้ในราคา หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ถ้าหากซื้อแยกเฉพาะชุดที่ชาร์จกับแบตเตอรี่ชุดนี้ราคา สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเลย สิทธิพิเศษนี้มีจำนวนจำกัดนะครับ โปรโมชั่นนี้มีถึงเดือนพฤษภาคมนี้เท่านั้น ถือว่าคุ้มมากๆ ที่ผมได้มาก็จะเป็นทริมเมอร์ไร้สายตัวนี้นะครับ จี แอล เอฟ หนึ่งแปด วี แปด อุปกรณ์ในกล่องก็จะมีประแจขันเปลี่ยนล็อกดอก ตัวครอบฝุ่น แล้วก็ชุดไกด์ประคองนะครับ มาดูส่วนของตัวเครื่อง น้ำหนักค่อนข้างเบาเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นมอเตอร์ brushless เสื้อจะเป็นอลูมิเนียม ตัวเปล่าหนักประมาณ หนึ่งกิโล ส่วนสีดำตัวนี้จะเป็นยางกันลื่น งานประกอบก็เนียนๆทุกจุดเลยนะครับ ส่วนเพจด้านล่างตัวนี้เป็นอะคริลิกใส ตัวนี้จะเป็นปุ่มปลดล็อกคลายล็อกนะครับ เพื่อหมุนปรับความสูง ตรงส่วนนี้ก็จะมีสเกลบอก มาดูการใส่ดอกกันนะครับ collet จับดอกจะมีมาให้สองขนาด ตัวนี้จะเป็นขนาดหนึ่งทับสี่นิ้วหรือว่าสองหุนนะครับ แล้วอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นขนาดหกมิลนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นขนาดที่เราใช้อยู่เป็นประจำซะส่วนใหญ่ มาดู collet จับดอกแบบนี้นะครับ ผมชอบมากเลย ตรงนี้นะครับ ส่วนของ collet แล้วก็ตัวล็อกนี้ครับ จะเป็นตัวเดียวกัน แบบนี้นะครับ ต่างจากแต่ก่อนนะครับที่ผมเคยใช้จะเป็นตัวนี้จะแยกออกมา ก็ถือว่าสะดวกเลยนะครับสำหรับ collet จับดอกแบบนี้ มาใส่ดอกกันนะครับ ดอกทริมเมอร์ที่ผมใช้ก็จะเป็นของ BOSCH นะครับ ชุดนี้มีทั้งหมดหกดอก ในการใส่ดอกก็ง่ายๆนะครับ ใส่ดอกเข้าไป กดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อล็อกแกน แล้วก็ให้ใช้ประแจที่เขาแถมมาให้นะครับ ตัวนี้จะมีสองข้าง เบอร์เล็กจะเป็นขนาด สิบสาม มิล ใช้ขันตรงนี้นะครับ ส่วนเบอร์ใหญ่ก็จะใช้ล็อกตรง collet จับดอกจะเป็นขนาด สิบเจ็ด มิล ขันพอตึงๆมือนะครับ แค่นี้ก็ล็อกแน่นแล้วตัวฝาครอบฝุ่นก็จะไม่มีที่ยึดสกรูมานะครับ จะใช้เป็นเขี้ยวล็อกแบบนี้ ตรงนี้นะครับ ใส่เข้าไป ของตัวนี้ก็ดันเลยนะครับ นี่นะครับ ก็ถือว่าสะดวกนะครับ ส่วนตรงท่อตรงนี้ก็จะต่อกับเครื่องดูดฝุ่นของ BOSCH ซึ่งก็จะมีเขี้ยวล็อกของเขานะครับสำหรับเครื่องดูดฝุ่น ถือว่าดีไซน์ออกมาได้ดีเลยนะครับ แบตเตอรี่ที่ผมใช้จะเป็นก้อนนี้นะครับ สิบแปด โวลต์ สาม แอมป์ฮาว ลองใส่แบตเตอรี่เข้าไปนะครับน้ำหนักตัวเครื่องก็ถือว่าโอเคนะครับ ไม่หนัก สำหรับผมถือว่าไม่หนักเลยนะครับ ลองเปิดสวิตช์กันดู ในส่วนของสวิตช์เปิดปิดจะเป็นแบบเลื่อนนะครับ ซึ่งก็เลื่อนได้ค่อนข้างนิ่ม นี่นะครับ แต่ก็ไม่ได้เปิดง่ายสักทีเดียวนะครับ เนื่องจากสวิตช์ของเขาจะเป็น หน้าสัมผัสที่ทำเป็นระดับให้ต่ำกว่า ตรงส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนของตัวเครื่อง เวลามือสัมผัสแบบนี้ก็ไม่ใช่ว่าเปิดได้ง่ายนะครับ นี่ครับ เราต้องตั้งใจกดจริงๆแบบนี้ นี่นะครับ ก็ถือว่าออกแบบมาได้ดีแล้วก็ safety ได้พอสมควรเลยนะครับตัวนี้ ในส่วนของความเร็วรอบจะปรับได้หกระดับ ครับ มีระดับหนึ่งนะครับ ถือว่านิ่งมากเลยนะครับ ระดับหนึ่ง สองจะเป็นความเร็วรอบต่ำอยู่ที่หนึ่งหมื่น
สองนะครับ
ถึง หนึ่งหมื่นสี่พัน รอบ
สาม
ระดับสาม สี่จะเป็นความเร็วรอบปานกลางนะครับ
สี่
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันถึง
ห้านะครับ
สองหมื่นสี่พันส่วนระดับความเร็วรอบสูงก็จะเป็นระดับห้า
หกนะครับ ถือว่านิ่งมากนะครับ
หก อยู่ที่ สองหมื่นหกพันถึง
นี่นะครับ
สามหมื่น รอบนะครับ ไฟ แอล อี ดี จะอยู่ตำแหน่งด้านล่างตรงนี้นะครับ ส่วนของแบตเตอรี่ก็จะมีปุ่มสำหรับเช็คสถานะแบต ปริมาณของแบต อุปกรณ์เสริมที่เขาให้มาก็จะมีรั้วนะครับ หรือว่าไกด์ ตัวนี้ก็ประกอบไม่ยาก ประกอบรั้วเสร็จแล้วก็ขันล็อกเข้ากับเครื่อง ไปลองใช้งานกันดู ตอนนี้ก็พร้อมใช้งานแล้วนะครับ ผมจะใช้เป็นดอกกัดตรงขนาด สามทับสี่ นิ้วหรือว่าหกหุน ก็จะประมาณ สิบเก้า มิล ตัวนี้ก็จะมีระบบ soft start มาให้นะครับ ก็คือเวลาเปิดเครื่อง จะสังเกตว่ามอเตอร์ค่อยๆเริ่มทำงาน แล้วก็มีระบบเบรกมาให้ด้วยนะครับ ข้อดีของเครื่องที่มีระบบ soft start ก็คือเวลาที่เราเปิดเครื่องเริ่มทำงาน เครื่องจะไม่กระชากนะครับ จุดเด่นของทริมเมอร์ตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือจะมีระบบที่ชดเชยรอบตก อย่างขณะที่เราใช้งานไปแล้วเครื่องเกิดรับโหลดมากๆ ระบบก็จะเพิ่มความเร็วรอบขึ้นอีก เพื่อให้เราใช้งานอย่าง smooth ต่อเนื่อง จากที่ผมลองใช้งานดูระบบนี้ถือว่าทำงานได้ดีเลย ไม่ค่อยมีปัญหานะครับ เวลาที่รับโหลดหนักๆ อย่างตัวนี้ผมก็จะใช้ดอกขนาด สิบเก้า มิล ซึ่งค่อนข้างที่จะเป็นดอกที่ใหญ่ ก็ถือว่ายังใช้งานได้อย่าง smooth ต่อเนื่องดีนะครับ ถือว่าระบบนี้ทำงานได้ดีเลย ใช้งานเสร็จก็ตั้งได้แบบนี้เลยนะครับ ระบบที่เขาบอกว่าชดเชยรอบตกก็ทำงานได้ดีเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้าง smooth เลยเวลาใช้งาน ถ้าไม่ได้ใช้งานรั้วก็เปลี่ยนเป็นดอกที่มีปลายลูกปืนแบบนี้ก็ได้นะครับ อย่างตัวนี้จะเป็นดอกสำหรับลบขอบลบมุมนะครับ จะเป็นงานเบาๆอย่างการลบเหลี่ยมลบมุมโต๊ะแบบนี้ก็สบายเลยนะครับ เลยเป็นเครื่องมือที่ไร้สาย และตัวนี้ก็ยังมีระบบ safety อีกอย่างหนึ่งก็คือเวลาที่เราใช้งานไป แล้วเกิดเครื่องสะบัดหลุดมือ เครื่องก็จะหยุดทำงานทันทีแบบนี้เลยนะครับ เมื่อเราถอดแบตออกในขณะที่เครื่องกำลังเปิดสวิตช์อยู่ใส่แบตเข้าไป เครื่องก็จะไม่ทำงานทันทีนะครับ ถือว่าเป็นระบบ safety อย่างดีเลย เราต้องกดสวิตช์ปิดก่อนแล้วก็เปิดอีกครั้งเครื่องถึงจะทำงาน ข้อนี้ถือว่าดีเลยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ จุดนี้ถือว่าทำออกมาได้ดีมากค่อนข้าง safety ดีเลยนะครับ ใครกำลังหาทริมเมอร์ไร้สายไว้ใช้งานสักตัวตัวนี้ผมว่าเหมาะเลยนะครับ ราคาตัวเปล่า สามพัน นิดๆสามารถหาซื้อได้เลยนะครับตามร้านค้าออนไลน์หรือว่าจะเป็นศูนย์จำหน่ายเครื่องมือ Bosch ทุกสาขาทั่วประเทศ